ครับวันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ แอมที่มีราคา พอสมควรนะครับ เสียงก็ไม่ได้ดีอะไรแต่ว่าเป็นแอมเฉพาะกิจนะครับ ที่ใช้ร่วมกับกีตาร์แล้วก็ iPad นะฮะ อันนี้จะแลดูรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายมันม้วนๆไว้ มันไม่ใช่ที่สำหรับในการเล่นกีตาร์แต่ก็ เฉพาะกิจครับ จะบอกว่าเฉพาะกิจกันเลยทีเดียว อ่าเริ่มด้วยนะครับเราจะมีไมค์ในการร้องเพลงนะครับ เสียบอยู่ตรงอ่าเขาเรียกอะไรหมอนรองคอใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพนักเขาเรียกอะไรเบาะพิง แล้วก็เนี่ยระหว่างเบาะกับที่รองหัวแล้วกันครับ แล้วก็เสียบเข้าไปซึบ แล้วก็กีตาร์วางตรงนี้นะครับสำหรับแจ็คในการต่อเราก็จะต่อ เข้าไปในรูเนี้ย มันจะเป็นรูเสียบ audio อะไรสักอย่าง ผมก็เสียบเข้าไปในเนี้ยครับ โอ้ย ที่แคบเหลือเกิน ผมจะลองเล่นดูนะฮะ อ่าอ่าอ่าใจเย็นครับลูกพี่ โอเค แล้วมันวางยังไงเนี่ย ผมว่า โอเค อย่างนี้แล้วกัน พอได้น่าจะเห็นนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน amp ก่อน No. Standing in line to see the show tonight and hear the light on heavy glow by the มั่วฮะ มันไม่ได้เสียง คือเสียงมันก็ประมาณเนี่ยครับ เออ ได้ได้ได้ อันนี้เลย สายเพี้ยนมั้ยเนี่ย ไม่เพี้ยนนะ Standing in line to see the show tonight and hear a light on heavy glow by the way I try to say the be there waiting for Banning the girl is singing song มั่วครับ จำคอร์ดไม่ได้ เดี๋ยวลอง แบบประมาณโจ๊ะตึงๆแล้วกัน โจ๊ะตึงๆแบบไหน เขาเรียกว่าจังหวะอะไรบอสซ่าใช่ป่ะ กำ ไฟดับ ไม่ได้เสียบกุญแจรถเลยครับ เสียงหาย มัน เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ก่อน ไฟดับ บ้านนอก โอเคครับ มันไม่มีกุญแจรถครับรุ่นนี้ คือมันต้องเอาไอ้ไอ้ตัวรีโมทเสียบคาไว้ ไฟมันถึงจะ ต้องเอารีโมทอะคาไว้ครับ ไฟมันถึงจะได้แบบ อ่า ติดตลอด เดี๋ยวนะ โอเค เดิมไม่เคยคิดหาคำตอบ เดิมไม่เคยอยากรู้ที่บอก ยามไม่มีผู้ใดคอยปลอบว่าสักวัน เพี้ยน ยามเมื่อลมฟ้าฝันแปลเปลี่ยน โดนผู้คนทำร้ายข้างเคียง เธอเป็นลมที่พัดมาเยี่ยมและปลอบใจ อยากรู้ ว่าเธอคือคนเช่นไร อยากรู้ เธอมาบอกไรก็หายไป โอเคครับ พอหอมปากหอมคอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ